โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งแบบเครื่อง ไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ทีหนึ่ง พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ ทางนั้นข้างหน้าทางนั้นแกะออกไว้ให้แล้ว มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ เวลาเสียบ เสียบให้ถูกสีถูกขั้วครับ แดงบวกดำลบ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ ตัวนี้เป็น switching เนาะ ไฟออก สิบสอง โวลต์ ก็คือเหมือนการคีบที่แบตเตอรี่ สีแดงคีบขั้วบวก สีดำคีบขั้วลบ ใช้แบตสิบสอง โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ห้ามสลับขั้วนะครับ สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด เข้ามาขวามือตัวนี้เป็นระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมตรงนี้ครับ ปรับมาให้ตรงจุดสีแดง มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิด เข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานได้ระบบแบตเตอรี่ครับ เอามาดูว่าถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่สายตัวนี้ก็ไม่ต้องเสียบ โยกมาฝั่งนี้ก็แค่ไม่ทำงานนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็โยกกลับไประบบไฟบ้านอย่างเดียว การล้างทำความสะอาด ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาครับ ตัวนี้เป็น ระบบไฟนะครับ ห้ามล้างน้ำใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อสแตนเลสและหัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ อ่า มาดูช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด ก่อนใช้งานดูนิดนึงครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราโดนได้เห็นไหมครับ ก่อนใช้งานก็แค่ปรับให้สุดแบบนี้ แล้วก็หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ แรงดันสูงหัวเร่งห้ามใช้เด็ดขาด มาดูการทำงาน กดแล้วก็บิดครับ เปลวไฟที่ได้เป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ อ้าว ดูถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเป็นสีเห็นไหมครับ อ่า แล้วเป็นไฟลอยๆ ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด ก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ส่วนความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ เน้นเลยว่าไฟแรงไม่ไหม้ แต่ถ้าไฟอ่อนไหม้ครับ โอเคครับ